ครับสวัสดีครับมาดูงานหลังนี้นะครับ บ้าน ทรงปัญญานะครับ หลังคาทรงปัญญานะครับ กระเบื้อง หลังคานะครับ เป็น สี เทาปีกนกนางนวลนะครับออกเทาๆหน่อย อ่อนๆไม่เข้มนะครับ หน้างานก็ขึ้นโครงหลังคานะครับ วางแป พร้อมเตรียมพร้อมรอช่างเข้ามุงนะครับ รอช่างเข้ามุง ตอนนี้งานก่อก็ไปประมาณสัก 50% ละนะครับ ครึ่งหนึ่งได้ละนะครับ ก็บางจุดก็ก่อชนอาเซละนะครับ บางจุดก็ก่อได้ครึ่งละนะครับ ด้านนี้เป็นไว้ก็ไว้ขนของนะครับ งานบันไดเสร็จละ นี่คืองานโครงสร้างนะครับ ตัวบ้านยกพื้นสูง 1 เมตรนะครับ ด้านล่าง ที่ปล่อยโล่งไว้เนี่ย ก่ออิฐนะครับก่ออิฐ3 ก้อน ก่ออิฐ3 ก้อนนะครับ ก่อนก่อก็เทเอ็นนะครับ เทเอ็น9 มิลเหล็ก9 มิลนะครับเทความหนา15 เซน นะครับ เดี๋ยวตอนทำเดี๋ยวผมมาบอกทีนึงนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับก็ นี่โซนระเบียงด้านหน้า ด้านหลังกำลังทำบันไดลงด้านหลัง โซน หลังบ้านนะครับ ด้านหลังบ้านนะครับ ตอนนี้เทเอ็นกำลังทำแบบเอ็น นี่เทเอ็นข้างบนจะใช้เป็นเหล็ก9 มิลนะครับ9 มิล เทความหนาประมาณสัก15 เซนนะครับ ไว้รับน้ำหนัก ของคอนกรีตของอิฐมวลเบานะครับ
แบกมา คนละแผ่น เขาบอกว่าแผ่นยังไงไปขึ้นกว่า แล้วก็ไปเรื่อยกลับมาทางนี้
ลักษณะของหน้างานนะครับ โอเคครับดูความคืบหน้าหน้างาน ประมาณนี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ